สระอือ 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 สระอือก็คล้ายๆ สระอีนะคะ แต่มันจะมีหางสองเส้นตรงนี้เห็นไหมเอ่ย สระอือต้องวางอยู่บนพยัญชนะ และอีกอย่างหนึ่งนะ เมื่อสระอือไม่มีตัวสะกด จะต้องมีออ่างตามหลังแบบนี้ รู้จักสระอือแล้วไปอ่านคำที่ผสมกับสระอือกันค่ะ ฝึกอ่านสะกดคำ มาอ่านพร้อมๆ กันค่ะ กออือกือ ดออือดือ ตออือตือ บออือบือ ปออือปือ ออืออือ ขออือขือ ฉออือฉือ สออือสือ ผออือผือ ฝออือฝือ คออือคือ นออือนือ ยออือยือ ทออือทือ มออือมือ อ่านเป็นคำ มาอ่านพร้อมๆ กันค่ะ ดือ ตือ ปือ หือ ฉือ ขือ ยือ ทือ มือ พือ นือ วือ รือ ลือ ฝึกอ่านคำ คนเก่งมาอ่านพร้อมๆ กันนะคะ มือดี ถือสี ฝีมือ หารือ มือถือ ฮือฮา ตาจือ ฝึกอ่านประโยค อ่านเองก่อนนะคะ แล้วค่อยฟังเฉลย เริ่ม ตาจือมีมือ มีนามาหารือ อารีถือฝากา สีดาชูมือ มาฝึกอ่านคำที่ประสมด้วยสระอือและมีตัวสะกดอ่านตามนะคะ ตออือนอตืน ซออือนอซืน ยออือนอยืน ปออือนอปืน ออือนออืน ขออือนอขืน ออือมออืม หออือมอหืม ยออือมอยืม ลออือมอลืม ดออือมอดืม ยออือดอยืด มออือดอมืด วออือดอวืด ฝออือดอฝืด สออือบอสืบ ทออือบอทืบ ทดสอบกันหน่อย มาช่วยกันอ่านประโยคต่อไปนี้นะคะ เอาละ เริ่ม ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ มาอ่านพร้อมๆกันอีกหนึ่งครั้งค่ะ ตาชูมีฝีมือดี คนเก่งมาลองอีกหนึ่งประโยคนะคะ
มาอ่านพร้อมๆกันอีกหนึ่งครั้งค่ะ
มานีดูมือถือตาจือ
เก่งมาก ฝึกอ่านเยอะๆ ฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่นะ